สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนานาสตอรี่ค่ะ วันนี้นานาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี ของนานาเหมือนเดิมนะคะ เป็นความฝันของผู้หญิงค่ะ ฝัน คืนวันที่หกเป็นวันพระใหญ่ ก่อนที่ท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังของ เอฟ ซี ของนานา มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันก็ให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็คือมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะคะ มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันกันค่ะ ความฝันเป็นความฝันของวันพระ พระใหญ่พอดี ฝันว่าเอาฟักทองไปขาย เอาฟักทองไปขาย เยอะอยู่ แต่ว่าจะเอาไปขายในร้านค้า เมื่อก่อนบ้านหลังนั้นเคยเป็นร้านค้าขายของแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าพอไปถึงร้านค้านั้นเขาก็เลยรื้อบ้านหลังเดิม แล้วเขาบอกว่าสร้างใหม่ให้มันใหญ่กว่าเดิมค่ะ แล้วบ้านหลังนั้นเมื่อก่อนเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านค้าของชำ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ขายแล้วเขาไปขายลอตเตอรี่แล้ว แต่ว่าบ้านเลขที่เขานะเป็นบ้านเลขที่สิบหก บ้านเลขที่หนึ่งหกทับสาม หนึ่งหกนี่มันบังเอิญว่าเป็นตัวเลขที่ตรงกับวันครูพอดีค่ะ วันครูซึ่งเป็นวันที่สิบหก สิบหก เดือนมกราคม มันเป็นเลขดัง แต่ก็คิดว่านานาก็คิดว่าฝันเกี่ยวกับบ้านของเขาก็น่าจะตีได้บ้านเลขที่แหละค่ะ บ้านเลขที่หนึ่งหก แล้วก็เอาศูนย์มาใส่ เพราะว่าศูนย์นั้นก็คือฟักทองนั้นก็คือว่าเป็นผลไม้ ถ้าดูตามตำราทำนายฝันก็คือฟักทอง เป็นลูกกลมๆก็น่าจะตีเป็นศูนย์ได้ค่ะ แล้วนานาคิดว่าเลขหนึ่งหกศูนย์หกเนี่ยเราเอามาจับรวมกันเป็นเลขสามตัว กลับไปกลับมา เพราะว่าเลขตัวเดิมมันก็มีสิทธิ์ออกได้ค่ะ เพราะว่าถ้าหนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ยมันมันดังแล้วมันก็อั้น บางทีมันก็อาจจะไม่ออกแต่นานาคิดว่าจะเอาศูนย์มาใส่ ให้เป็น หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกอย่างเงี้ย หรือว่าจะกลับไว้ ถ้าเป็นเลขสามตัวก็น่าจะซื้อได้อยู่ศูนย์หกหนึ่งอย่างเงี้ย พ่อนานา ก็ชอบเลข ศูนย์หกเหมือนกันนะ นานาไปดูคลิปของ ผู้หญิงคนหนึ่งเขาฝันเป็นคนฝันแม่นค่ะงวดที่แล้วนี่เขาฝันว่า เก็บเห็ด เก็บเห็ดอยู่บนรถเขาแล้วก็ทะเบียนรถเขามันก็ออกมันมีทะเบียนรถสี่ตัว แต่ว่าไอ้สองตัวนั้นเป็นหกเก้าอยู่ตรงกลาง งวดนี้เขาฝันว่า เขาเป็นแผลขึ้นตามตัว แล้วก็ ที่หัวเขานะบอกว่าเป็นแผลแล้วก็มีหนอน หนอน ไต่ยั่วเยียออกจากหัว แล้วก็ หัวเป็นแผล ถ้าตีตรงๆก็ตามที่เคยฝันเกี่ยวตัวเลขหัวเนี่ย มันจะเป็นหกศูนย์ค่ะ เด่นก็คือหกศูนย์แล้วก็รองก็ เป็นห้าศูนย์ก็เป็นได้ค่ะ หกศูนย์ห้าศูนย์ถ้าหัวเป็นแผลถ้าหนอนก็ตีเป็นหนึ่ง บังเอิญว่าตัวเลขที่นานา ตีนี้มันตรงกับบ้านเลขที่ที่เอาฟักทองไปขายให้เขานี่ ซึ่ง ฝันที่ขายฟักทอง ให้บ้านเลขที่สิบหกนี้มันเป็นวันพระพอดี เผื่อว่าตัวเลขที่นานา ให้มาวันนี้จะดลใจของ เอฟ ซี ของนานานะคะ เป็นตัวเลขโชคดี ต้อนรับปีใหม่ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ โปรด กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้นานาด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ของนานา ถูกหวยรวย ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ